เราขายเฉพาะรถสวยเท่านั้น ตัวถังไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำหรือตัดต่อ การันตีจากประสบการณ์การทำอู่บอดี้ อู่รีสโตร์ของเราเอง เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาดูรถหรือดูรถไม่เป็น เราคัดสรรมาให้ท่านแล้ว สวยแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ChunSelect นะครับ มาอีกคันแล้วนะครับ คันนี้คันที่สิบห้านะ ก็ข้างหลังผมนะ บี เอ็ม อี ยี่สิบสี่ ครับแต่ง Alpina ทั้งคัน อี ยี่สิบสี่ เนี่ยผมบอกเลยไม่ต้องไปซื้อที่อื่นซื้อที่ผมที่เดียว ผมมี สามสี่ คันเลยนะครับ และเป็นรถที่หายากสะสมราคาขึ้นทุกวันนะครับ คันนี้ก็พร้อมๆนะครับ คันนี้เป็น อี ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวบอดี้เป็นซีรีส์หนึ่งนะครับ นะครับ ก็เป็นคูเป้เป็น จี ที นะ เป็น Grand Tourer นะครับ ก็สีสันสวยงามบอกเลย สีใสเงาแวบนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างก็ เรียกได้ว่าพร้อมอ่ะ ครบครบหมดนะครับ ด้านหลังเก็บของนี่ใส่ได้จริงนะ ผมบอกเลย นี่ ใส่ถุงก๊อฟได้สองใบเลย นะครับ แล้วก็ทำมาใหม่ผ้าเพิ่มเนี่ยผมทำใหม่หมดแล้ว นะครับ ครับ เปิดห้องเครื่องนะครับของ อี ยี่สิบสี่ คันนี้นะครับ คันนี้เป็นวางเครื่องมาใหม่นะ เป็นเครื่อง เอ็ม สามสิบ สามจุดห้า นะครับ ก็ สามพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ สามเกียร์นะครับ ครับผมเข้ามาภายในนะครับของ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี ยี่สิบสี่ นะครับ หน้าฉลามง่ายๆคันนี้ ก็ทุกอย่างก็แต่งตกแต่งเป็น Alpina หมดนะครับ เบาะเป็นผ้า Alpina ทั้งสี่ตัว นะครับ ด้านหลังเนี่ยนั่งได้จริงนะ พวงมาลัย Alpina แล้วนะครับ ก็ตกแต่งพร้อมใช้นะครับ ผ้าหลังคงหลังคา เอ่อ บังแดดก็สวยอยู่ คอนโซลก็ยังสวยอยู่นะครับ คันนี้เป็นซีรีส์หนึ่ง ก็ พร้อมใช้งานนะครับ ความคลาสสิกนะครับ แล้ว บี เอ็ม รุ่นนี้ อี ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นรุ่นที่คนถวิลหาเยอะมาก ผมบอกเลย เนื่องด้วยความมีเสน่ห์ในรูปลักษณ์ของมันนะครับ ภายในพร้อมๆใช้นะครับ ทุกอย่างรีสโตร์มาค่อนข้างดี ผมว่า แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน นะครับ ก็สวยๆเลย เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังกันนะครับ ครับก็ บี เอ็ม อี ยี่สิบสี่ นะครับ หกสามสาม ซี เอส ไอ นะครับ วางเครื่อง สามจุดห้า เอ็ม สามสิบ สามจุดห้า คันนี้ข้างหลังผมพร้อมใช้งานนะครับ รายละเอียดเก็บให้ไปพอสมควรมากๆเลยนะครับ ตลาดมีขายสองล้านหกวันนี้ผมขายไม่ถึงนะครับ ผมขายแค่สองล้านสามนะครับ สองจุดสาม ล้าน กับคันนี้รถสะสมที่ราคาขึ้นตลอดนะครับ ขึ้นไม่หยุดขึ้นเรื่อยๆนะครับ บางคันขายกันสามล้านแล้วนะครับ แล้ว อี ยี่สิบสี่ บอกเลยไม่ต้องไปหาที่ไหน มาหาที่ผม ผมเป็นเอาเป็นว่ารู้จริงแล้วกันเกี่ยวกับ อี ยี่สิบสี่ นะครับ เข้ามาดูเข้ามาปรึกษากันนะครับ ส่วนไหนอยากให้ทำเพิ่มเติมบอกมาเดี๋ยวจัดการให้นะครับ ก็คันนี้ฝากไว้ChunSelect คันที่ สิบห้า นะครับ บี เอ็ม ยี่สิบสี่ หน้าฉลาม สวยตลอดกาล ราคาสองล้านสามเท่านั้นนะครับ รีบนะครับ หลายคนโทรหาผมนะครับ ตอนไม่มีรถ ตอนนี้มีรถแล้วมาดูกันนะครับ พร้อมใช้ พร้อมหล่อ พร้อมไปกินกาแฟ คันที่ สิบห้า เจอกันคันต่อไปครับ